คุณผู้ชมครับท่ามกลางการช่วงชิงอำนาจผ่านเกมการเมืองตอนนี้หลายพรรคการเมืองต่างขยับเปิดตัวจับจองพื้นที่ฐานเสียงกันมากขึ้นนะครับอย่างล่าสุดพรรคไทยสร้างไทยกับสร้างอนาคตไทยก็จับมือพันธมิตรการเมืองแต่ยังไม่ถึงขั้นควบรวมส่วนพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดาเปิดเผยว่าตอนนี้อายุมากแล้วอาจจะไม่เหมาะสมในเรื่องของการเล่นการเมืองครับ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีเรียกนายพีรพันธ์สาลีรัฐวิภาคเลขาธิการนายกรัฐมนตรีพร้อมด้วยนายไตรรงค์สุวรรณคีรีที่ปรึกษานายกรัฐมนตรี และนายชื่นชอบคงอุดมกรรมการผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำกระทรวงการคลังเข้าไปพบที่บนตึกไทยคู่ฟ้าทำเนียบรัฐบาลโดยใช้เวลาในการหารือรวมกันถึง2ชั่วโมงครับ นายไตรรงค์ปฏิเสธหารือถึงการสมัครเข้าเป็นสมาชิกของพรรคพลเอกประยุทธ์แต่อ้างว่าได้มีการพูดคุยถึงปัญหาข้อเรียกร้องของประชาชนที่เดือดร้อนจากปัญหาเรื่องของทั้งหนี้สินเกษตรกรรวมถึงพูดคุยถึงแนวทางการแก้ไขปัญหาด้วย ส่วนกรณีของพลเอกประยุทธ์ประกาศความชัดเจนทางการเมืองร่วมงานกับพรรครวมไทยสร้างชาติได้มีการชวนพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยร่วมงานทางการเมืองด้วยหรือไม่นั้นเรื่องนี้พลเอกอนุพงษ์บอกว่ายังไม่มีการชักชวนและจะไม่ร่วมงานพรรคการเมืองเพราะว่ามีการพิจารณาตัวเองแล้วอาจจะไม่เหมาะสมเรื่องของอายุ รวมทั้งมีคนที่มีความสามารถมีความตั้งใจที่อายุน้อยมีเยอะกว่าซึ่งมีคนที่สามารถทำงานได้อยู่แล้ว ขณะที่การเปิดดีลร่วมงานทางการเมืองระหว่างพรรคไทยสร้างไทยและสร้างอนาคตไทยวันนี้แกนนำของสองพรรคครับมีการเปิดเผยความคืบหน้าว่ายังไม่ได้ข้อสรุปที่ชัดเจนในทิศทางเรื่องของการควบรวมหรือว่าแนวทางการทำงานร่วมกันทางการเมืองเป็นเรื่องของปลายทางครับ
จากการหารือจากการไปนั่งคิด ตลอดเวลา เราก็เริ่มเห็น แสงสว่างที่ปลายอุโมงค์ ว่าเราจะมีทางออกของประเทศอย่างไร แล้วก็อยากจะใช้โอกาสนี้ เชิญชวนพี่น้องประชาชนทั้งหลาย และนักการเมือง ที่มีความตั้งใจดี มีความมุ่งมั่น ที่จะ สร้างบ้านสร้างเมือง ให้มาร่วมกับพวกเรา สำหรับผมนะครับ เรื่องของตำแหน่งไม่มีความสำคัญเลย ได้มาทุกตำแหน่งแล้ว ส่วนเรื่องนายกนั้น ผมเคยบอกแล้วใช่ไหมครับฟ้าลิขิตนะครับฟ้าประทานนะครับ ฉะนั้น ขอให้พวกเราสื่อมวลชนเนี่ยต้องมาร่วมกันด้วย บ้านเมืองถึงจะดีขึ้น
จากปัญหา ประเทศที่วันนี้เนี่ย มันแทบจะเดินต่อไม่ได้ละทั้งความเหลื่อมล้ำเอ่ยทั้งเรื่องของคนรุ่นใหม่การศึกษาที่ตกต่ำมากเนี่ยมันจำเป็นที่จะต้องยุติเรื่องของความขัดแย้งทางการเมืองเริ่มต้นที่แก้รัฐธรรมนูญอย่างที่อาจารย์ว่านะคะแล้วก็เริ่มเดินหน้าสิ่งที่ เรามีประสบการณ์เรามาแลกเปลี่ยนกันแล้วมามองหาแนวทางว่าเราจะ ทำอะไรให้กับบ้านเมืองได้วันนี้ก็เป็นเรื่องของการ พูดคุยเป็นพันธมิตรนะคะ
ขณะที่นายโภคินพลกุลประธานยุทธศาสตร์พรรคสร้างอนาคตไทยชี้แจงถึงเหตุผลที่ยังไม่สามารถประกาศควบรวมพรรคได้บอกว่าบางทีเราไปมองปลายทางก่อนทุกอย่างต้องเริ่มจากว่าอุดมการณ์ตรงกันหรือไม่ความเสียสละมุ่งมั่นต่างๆรวมถึงยุทธศาสตร์และก็นโยบายตรงกันหรือไม่ทุกอย่างต้องตกผลึกกันก่อนครับ